สวัสดีครับ ผมสมภารจีรศักดิ์ลงอิน จากกลุ่มชาวพุทธครับ มาดูกันนะว่าผมได้ โจทย์อะไรนะครับ โจทย์ที่ผมได้ก็คือ ในการทดลองต่อหลอดไฮโดรเจนด้วยศักย์ไฟฟ้า 12.09 eV ขณะทำการทดลองจะมีเส้นสเปกตรัมที่มีความถี่เท่าใด โจทย์นี้เขาให้พลังงานมา 12.9 eV นะครับ เพื่อที่ จะให้มันมากระทบต่อ อะตอมนะครับ เมื่อ มันมากระทบกับอะตอมแล้วมันจะทำให้อะตอมลอยขึ้น เราเลยอยากรู้ว่า มันลอยขึ้นไป สู่ชั้นไหน ไปสุดที่ชั้นไหนนะครับ แล้วมีพลังงานเท่าใด เมื่อเรารู้แล้วเราถึงจะหาความถี่ได้นะครับ เราก็มาแทนสูตรกันเลยนะครับ สูตรของมันก็คือ delta E เท่ากับ absolute EF ลบ EI delta E ก็คือ พลังงานที่เขาให้มานะครับ ส่วน EF ก็คือ E final คือค่าของ E ชั้นสูงสุด ซึ่งเรายังไม่รู้ ส่วน EI ก็คือ ค่าเริ่มต้นของชั้นแรกครับ แล้วก็มาแทนค่านะครับ delta E คือ 12.09 eV EF เรายังไม่รู้เราเลยใส่ติดไว้ก่อน ส่วน EI ก็คือลบ 13.06 eV เมื่อเราถอด ดังนั้นเราก็มาถอดค่า absolute นะครับ เอ้ยครับ เมื่อเราถอดได้แล้ว มันจะได้ค่าว่า บวกลบ 12.09 eV เท่ากับ EF บวก 13.06 13.6 eV ซึ่งมันจะสามารถหาได้2ค่านะครับ เรามาดูค่าที่1ก่อนนะครับ ถ้า 12.09 eV มันเป็นบวก เท่ากับ EF บวก 13.6 eV เราก็จะย้าย 13.6 eV มานะครับ ก็จะได้บวก 12.09 eV ลบ 13.6 eV เท่ากับ EF ดังนั้น EF ก็จะได้ค่าเท่ากับลบ 1.51 eV นะครับ แล้วค่าที่2ก็คือ ถ้า 12.09 eV มันเป็นลบ เท่ากับ EF บวก 13.6 eV แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ ย้ายบวก 13.06 eV มาอีกฝั่งหนึ่งก็จะได้ ลบ 12.09 eV ลบ 16 ลบ 13.6 eV เท่ากับ EF ก็จะได้ EF เท่ากับลบ 25.69 eV เราไม่สามารถใช้ค่านี้ได้ครับ เพราะว่า ค่าเริ่มต้น E 1ก็คือ E 1จะเท่ากับ 10 ลบ 13.6 eV ซึ่งถ้ามันลอยขึ้นไปเรื่อยๆ มันจะมีค่ามากกว่าค่า E 1ครับ แต่ที่เราหาได้คือลบ 25.69 eV ซึ่งมันมีค่าน้อยกว่า E 1ครับ เราเลยไม่ใช้ แต่มาดูข้อนี้ครับ ข้อนี้มันมีค่า EF น้อยกว่า E 1ครับ ก็คือมันคิดออกมาแล้วมันจะได้ค่าลบ 1.51 eV มันจึงสามารถใช้ได้ครับ ดังนั้นเราก็มาหาค่า พอเราหาค่าได้แล้วใช่ไหมครับ เราอยากรู้ว่ามันอยู่ชั้นไหน เราเลยใช้สูตร en เท่ากับ ei ส่วน n กำลังสองนะครับ เราก็แทนค่า en นะครับ ก็คือลบ 1.51 ev เท่ากับลบ 13.6 ev ส่วน n กำลังสองนะครับ เราต้องการหาค่า n เราเลยย้าย n กำลังสองมาไว้ฝั่งนี้ และย้ายลบ 1.51 ev มาไว้มาหารนะครับ เมื่อเราคิดออกมาแล้วก็จะได้ n 2เท่ากับ9 n ตัวเดียวเลยเท่ากับ3ครับ ดังนั้นเรารู้แล้วว่ามันลอยขึ้นไปสูงสุดคือเส้นที่3ครับ ดังนั้นมันเลยมีวิธีคิด3วิธีครับ คือเมื่อมันลอยขึ้นไปสุดแล้ว ถึงเส้นที่3เส้นที่3ก็จะตกลงมาที่เส้นที่2ก็คือก็จะได้1วิธี เส้นที่3ตกลงมาเส้นที่1ก็จะได้2วิธี แล้วก็เส้นที่2ตกมาเส้นที่3ก็คือวิธีที่3นะครับ ดังนั้นเราก็มาหาค่าความถี่ของแต่ละชั้นเลยนะครับ เริ่มที่ชั้นที่1ก็คือ n 3ถึง n 2นะครับ สูตรของมันก็คือ delta E เท่ากับ HF เราก่อนอื่นเราก็มาหา delta E กันครับ ก็จะได้ E 3ลบ E 2เมื่อเราแทนค่าไป ก็จะได้ลบ 1.51 ลบ ลบ 3.4 นะครับ ลบลบกับลบเจอกันก็จะเป็นบวก แล้วเราก็คิดออกมาจะได้ค่า 1.89 eV แล้วเราต้องการแปลงหน่วยมันให้เป็นจูล เราเลยเอา 1.89 eV คูณ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ19 จูลส่วน 1 eV พอเราคิดออกมาแล้วก็จะได้ค่าแล้วก่อนอื่นเราก็ตัดหน่วยก่อนครับ พอคิดออกมาเราก็จะได้ค่า 3.024 คูณ 10 ยกกำลัง 19 จูล ดังนั้นเราก็จะมาหาค่า F นะครับ ก็สูตรของมันก็คือ HF เท่ากับ 3.024 คูณ 10 ยกกำลัง 19 จูล แล้วก็ย้าย H มาหานะครับ ก็จะได้ F เท่ากับ 3.09 เอ้ย 3.04 คูณ 10 ยกกำลัง 19 จูล ส่วนด้วย 6.625 คูณ 10 ยกกำลัง 34 จูลจุด S นะครับ เมื่อกี้ต้องเราก็ตัดค่าจูล แล้วเราก็คิดค่าออกมาได้ 0.456 คูณ 10 ยกกำลัง 15 เฮิรตซ์นะครับ ที่ได้เฮิรตซ์เพราะว่าเมื่อเราตัดจูลกันออกแล้ว มันจะได้ 1 ส่วน S ซึ่ง 1 ส่วน S จะมีค่าเป็นจูลนะครับเอ้ย1ส่วน S จะมีค่าเป็นเฮิรตซ์โทษทีครับ แล้วเราก็มาหา ต่อไปเราก็จะมาหาชั้นที่สองนะครับ ก็คือ n 3ถึง n 1ทำเหมือนเดิมครับ สูตรก็เหมือนเดิม delta E เท่ากับ HF แล้วก็มาแทนค่าเหมือนเดิมนะครับ ก็พอเราแทนค่าไปก็จะได้ลบ1.51ลบลบ13.6นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ลบกับลบเป็นบวก ก็จะได้ 12.09 eV แล้วก็มาเปลี่ยนค่า เปลี่ยนหน่วยเป็นจูลเหมือนเดิมครับ ก็ได้ 12.09 eV คูณ 1.6 คูณ 10 ยกกำลัง 19 จูล ส่วนด้วย 1 eV ครับ แล้วก็ตัด eV ตัดหน่วยทิ้ง ก็เราคิดค่าออกมาได้ 19.344 คูณ 10 ยกกำลัง 19 จูลนะครับ แล้วก็เราต่อไปเราก็จะมาหาค่าความถี่ก็คือ f เหมือนเดิมครับ ส่วนของมันก็คือ hf เท่ากับ 19.34344 คูณ 10 ยกกำลัง 19 จูล แล้วก็ย้าย h มาเหมือนเดิม ก็จะได้ f เท่ากับ 19.344 คูณ 10 ยกกำลัง 19 ส่วน 6.625 คูณ 10 ยกกำลัง 34 j จุด s แล้วตัดจูลทิ้งไป แล้วก็คิดหาค่าออกมาจะได้ 2.919 คูณ 10 ยกกำลัง 15 เฮิรตซ์นะครับ ก็คือ แล้วต่อมามาหาชั้นสุดท้าย ก็คือ n 2 ถึง N1 สูตรก็ delta E เท่ากับ HF แล้วก็มาหา delta E ก่อนเหมือนเดิม E 2ลบ E 1แทนค่าออกมาก็จะได้ลบ3.4ลบลบ13.6 เมื่อเราคิดออกมาแล้วก็จะได้ 10.2 eV แล้วก็มาหาค่าจูล เปลี่ยนหน่วยเป็นจูล ก็จะเอา 10.2 eV คูณ 1.6 คูณ 10ยกกำลัง19 จูล ส่วนด้วย 1 eV แล้วก็ตัดหน่วย ก็จะได้ 16.32 คูณ 10ยกกำลัง19 จูล แล้วก็มาหา F เหมือนเดิม ก็จะได้สูตร HF เท่ากับ E แล้วเราก็แทนค่าออกมาก็จะได้ HF เท่ากับ 16.32 คูณ 10ยกกำลัง19 จูล แล้วย้าย H มาหาร ก็จะได้ F เท่ากับ 16.32 คูณ 10 ยกกำลัง 19 จูล ส่วนด้วย 6.625 คูณ 10 ยกกำลัง 34 จูลจุด S แล้วก็หาค่าออกมาได้ 2.463 คูณ 10 ยกกำลัง 15 เฮิรตซ์ครับ เสร็จแล้วครับ กูหลุดโคตรเยอะ